ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ผลของการกระทำ ที่ทำได้เหมาะสมกับเวลา ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับปฐมธรรมหน้า 237 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 21 หน้าที่ 188 ข้อที่ 147 ภิกขุทั้งหลาย กาละสี่ประการนี้ อันบุคคล บำเพ็ญโดยชอบ ให้เป็นไปโดยชอบ ย่อมให้ถึงความสิ้นอาสวะโดยลำดับ กาละสี่ประการเป็นอย่างไรเล่า คือ 1. การฟังธรรมะ ตามกาล กาเลนะ ธัมมัสสวนัง 2. การสนทนาธรรมตามกาล กาเลนะ ธัมมสากัจฉา 3. การทำสมถะ ตามกาล กาเลนะสมโถ 4. การทำวิปัสสนาตามกาล กาเลนะ วิปัสสนา ภิกขุทั้งหลาย กาละสี่ประการนี้แล อันบุคคลบำเพ็ญโดยชอบ ให้เป็นไปโดยชอบ ย่อมให้ถึงความสิ้นอาสวะโดยลำดับ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อฝนเม็ดใหญ่ ตกบนภูเขา น้ำไหลไปตามที่ลุ่ม ย่อมยังซอกเขา ลำธาร และห้วยให้เต็ม ซอกเขา ลำธารและห้วยเต็มแล้ว ย่อมยังบึงน้อยให้เต็ม บึงน้อยเต็มแล้ว ย่อมยังบึงใหญ่ให้เต็ม บึงใหญ่เต็มแล้ว ย่อมยังแม่น้ำน้อยให้เต็ม แม่น้ำน้อยเต็มแล้ว ย่อมยังแม่น้ำใหญ่ให้เต็ม แม่น้ำใหญ่เต็มแล้ว ย่อมยังสมุทรสาครให้เต็ม แม้ฉันใด กาละสี่ประการนี้ อันบุคคลบำเพ็ญโดยชอบ ให้เป็นไปโดยชอบ ย่อมให้ถึงความสิ้นอาสวะโดยลำดับ ฉันนั้นเหมือนกันแล